สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Dberich2563 กันนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำแนวทางยี่กีห้อง lotto vip นะคะ ประจำวันที่ 30 เมษายน 2564 นะคะ สูตรของแอดสามารถใช้ได้กับทุกห้อง แต่ว่าแต่ละห้องก็ออกไม่เหมือนกัน ก็ต้องมาเช็คสูตรก่อนว่าสูตรไหนกำลังเดินกำลังเข้ากำลังหลุดอยู่นะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ แต่ว่าความเสี่ยงนั้นเราก็ต้องมีสูตรในการเล่นเพื่อที่จะลดความเสี่ยงนั้นลง ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Dberich2563 ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้กับแอดในการทำคลิปใหม่ๆในแต่ละวันนะคะ สูตรของแอดมีอยู่ 12 สูตร เราเอาผลที่ได้นะคะ ไปพิมพ์ในสูตรที่ 1 เท่านั้น ซึ่งสูตรของแอดเป็นโปรแกรม Excel ซึ่งเป็นโปรแกรมพื้นฐานในคอมพิวเตอร์อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าใครจะเล่นในมือถือก็ได้แต่ต้องโหลดแอปก่อน โหลด Excel ลงในเครื่องก่อนนะคะ โหลด Excel ลงเครื่องถึงจะเปิดอ่านสูตรของแอดได้ ใครสนใจสูตรหรือว่าสนใจดูรอบต่อรอบก็เข้าไปที่ไลน์กลุ่มได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิป มาดูกันเลยนะคะ รอบแถวนี้เป็นรอบของยี่กีนะคะ 1 วันมี 88 รอบ รอบละห่างกัน 15 นาที 3 ตัวนี้เป็น 3 ตัวบน 2 ตัวนี้เป็น 2 ตัวล่าง แล้วก็แถวนี้เป็นแถวที่แอดทำขึ้นมานะคะ สีน้ำเงินเนี่ย ซึ่งสูตรที่ 12 นะคะ จะใช้ 3 ตัวบนหลักร้อย ซึ่งรอบที่ 1 ออกรอบที่ 1 ออก 7 3 ตัวบนนะคะ 7 6 7 2 ตัวล่างออก 1 6 นะคะ สูตรของแอดจะคำนวณให้หมดเลย เรามีหน้าที่นับเพิ่มอย่างเดียวเลย นับเพิ่มให้ได้ 5 จำนวนนะคะ เอาหลักร้อยนะคะ ก็คือ 7 บวกค่าคงที่ 5 ก็คือ 7 บวก 5 เท่ากับ 12 นะคะ เอาแค่หลักหน่วยนะคะ สูตรของแอดนี่เป็นสายรูดนะ เอาไปรูด 5 ตัวนะคะ 12 เอาแค่หลักหน่วยก็คือ 2 นะ เพิ่มเป็น 3 4 5 6 เอา 5 ตัวนี้ไปรูด แต่ทีนี้เราจะรูดหลักไหนเราต้องมาเช็คก่อน เช็ครอบต่อรอบนะคะ รอบที่ 2 ออก 1 5 0 1 1 5 เข้าไหมคะ 5 เข้าทำสีแดงไว้เพื่อดูทิศทางว่าเราจะเอาหลักไหนไปรูด 0 เข้าไหมคะ ไม่เข้า 1 เข้าไหมคะ ไม่เข้า ต่อไปรอบที่ 3 เอารอบที่ 2 มาคำนวณนะคะ หลักร้อยบวก 5 เท่ากับ 6 นับเพิ่ม 6 แล้วก็ 7 8 9 0 รอบที่ 3 ออก 0 6 9 8 8 6 เข้าไหมคะ เข้าทำสีแดงไว้นะคะ 9 เข้าไหมคะ 9 ก็เข้าทำสีแดงไว้เพื่อดูทิศทาง 8 เข้าไหมคะ เข้าทำสีแดงไว้นะคะ ต่อไป รอบที่ 4 นะคะ เอารอบที่ 3 มาคำนวณนะคะ คำนวณแล้วได้ 5 นะคะ ก็คือจะเอาหลักร้อยบวก 5 ก็คือ 0 บวก 5 ได้ 5 นับเพิ่ม 5 แล้วก็ 6 7 8 9 รอบที่ 4 ออก 5 7 9 5 5 7 เข้าไหมคะ 7 เข้าทำสีแดงไว้ 9 เข้าไหมคะ 9 ก็เข้าทำสีแดงไว้ 5 เข้าไหมคะ 5 ก็เข้าทำสีแดงไว้ เข้า 3 รอบติดแล้วนะคะ เข้า3รอบติดที่2ตัวบนรูดหน้านะคะ ลงทุนได้เลย แล้วก็โผล่เริ่มโผล่มาอีกทุกหลักเลย เอาเช็คอีกสักรอบ รอบที่5เอารอบที่4มาคำนวณ หลักร้อยบวก5ก็คือ5บวก5เท่ากับ10เอาแค่หลักหน่วยก็คือ0นะ เพิ่มเป็น1 2 3 4รอบที่5ออก3 1 1 8 1 1เข้าไหมคะ1เข้านะคะ2หลักเลย8เข้าไหมคะ ไม่เข้า1เข้าไหมคะ เข้านะคะ โผล่มาแล้ว แต่หลักๆเราเนาะตรงนี้3เข้า2ตัวบนรูดหน้า4รอบ แล้วก็2ตัวบนรูดหลัง3รอบ นะอีกสักรอบรอบที่6เอารอบที่5มาคำนวณนะคะ หลักร้อยบวก5ก็คือ3บวก5เท่ากับ8นะเพิ่ม8แล้วก็9 0 1 2รอบที่6ออก7 5 8 7 7 5เข้าไหมคะไม่เข้า8เข้าไหมคะเข้า เริ่มหลุดแล้วนะเห็นไหมคะสังเกตเห็นไหม เห็นไหมคะ2ตัวบนรูดหน้าหลุดแล้วมาเข้า2ตัวบนรูดหลังนะคะ7เข้าไหมคะไม่เข้า7ไม่เข้าแปลว่าเหลืออยู่หลักเดียวก็คือเหลืออยู่2ตัวบนรูดหลัง4รอบแล้วนะคะเราลงทุนที่2ตัวบนรูดหลังได้เลยนะคะ รอบที่7เอารอบที่6มาคำนวณก็คือหลักร้อยบวก5ก็คือ7บวก5เท่ากับ12เอาแค่หลักหน่วยก็คือ2นะเพิ่มเป็น3 4 5 6นะคะรอบที่7ออก5 1 4 6 5 1เข้าไหมคะไม่เข้า4เข้าไหมคะเข้าเปลี่ยนหลักมาแล้วนะโดดมาอีกหลักหนึ่ง6เข้าไหมคะ6เข้า แต่ว่ามันหลุดไป2รอบแล้วเราก็จะไม่ลงทุน5เข้าไหมคะเข้าแต่หลุดไปแล้ว1รอบเราก็จะไม่ลงทุนทีนี้เหนียวแน่นอยู่ที่2ตัวบนรูดหลัง5รอบแล้วทีนี้เราก็เริ่มลงทุนได้เลยนะคะ5รอบแล้วต่อไปรอบที่8เอารอบที่7มาคำนวณหลักร้อยบวก5ก็คือ5บวก5เท่ากับ10เอาแค่หลักหน่วยก็คือ0นับเพิ่มเป็น1 2 3 4รอบที่8ออก4 8 3 7 0 3เข้าไหมคะเข้านะคะ7เข้าไหมคะไม่เข้า0เข้าไหมคะเข้า นะคะ8ไม่เข้านะเราลงทุนได้แล้วเยอะๆยาวๆแล้วต่อไปรอบที่9เอารอบที่8มาคำนวณนะคะหลักร้อยบวก5หลักร้อยบวก5ก็คือ4บวก5เท่ากับ9นับเพิ่ม9แล้วก็0 1 2 3รอบที่9ออก3 2 2 8 4นะคะ2เข้าไหมคะเข้าทำสีแดงไว้เพื่อดูทิศทางทีนี้เรารู้ทิศทางแล้วเราลงทุนได้เลยใครมีทุนน้อยก็ทุนน้อยใครมีทุนมากก็ลงทุนมากได้เลยนะคะแล้วแต่ทุนแต่ละคนนะ เข้ายาวๆแล้วนะรอบที่10เอารอบที่9มาคำนวณนะคะ3ตัวบนหลักร้อยก็คือ3บวกค่าคงที่5ก็เท่ากับ8นะเพิ่มเป็น9 0 1 2รอบที่10ออก8 1 0 5 4เราลงทุนที่2ตัวบนรูดหลัง0เข้าไหมคะเข้านะคะ รอบที่ 11 เอารอบที่ 10 มาคำนวณนะคะ 8 บวกค่าคงที่ 5 8 บวก 5 เท่ากับ 13 นะ เพิ่มเป็น 4 5 6 7 นะรอบที่ 11 ออก 5 3 5 5 4 5 เข้าไหมคะ เข้านะคะ เข้ายาวๆเลยนะ รอบที่ 12 เอารอบที่ 11 มาคำนวณ หลักร้อยบวก 5 ก็คือ 5 บวก 5 เท่ากับ 10 เอาแค่หลักหน่วยนะคะ ก็คือ 0 นะเพิ่มเป็น 1 2 3 4 เข้ายาวๆเลยนะ รอบที่ 12 ออก 2 1 0 6 0 0 เข้านะคะ ได้นะคะ ยาวๆเลย กี่รอบแล้วเนี่ย อย่างยาวเลย อย่างเยอะเลย ตั้งแต่รอบที่ 3 นะคะ ยาวมาจนถึงรอบที่ 12 นะคะ รอบที่ 13 คำนวณแล้วได้ 7 นะ เพิ่ม 7 แล้วก็ 7 แล้วก็ 8 9 0 1 นะคะ รอบที่ 13 ออก 4 7 6 6 1 6 เข้าไหมคะ หลุดไปแล้ว ทีนี้เข้ายาวๆ ตั้งแต่รอบที่ 3 นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 รอบยาวๆนะคะสำหรับห้อง lotto VIP ถือว่ายาวเยอะมากที่เข้าเยอะเยอะเลยยาวๆเลยนะคะ ก็คือว่า 3 รอบแรกนี้เราเช็คสูตรนะคะ หลังจากนั้นเราก็ลงทุนนะคะ ลงทุนตามจนหลุดเลยเนาะตามจนหลุดยาวๆเลยนะคะ ก็มีสติในการลงทุนนะคะ เล่นพอได้ค่ากาแฟค่ากับข้าว ค่าหมูกระทะในแต่ละวันก็พอนะคะ อย่างหวังร่ำหวังรวยนะ พอได้ค่ากับข้าวแล้วเราก็พอเราก็พักเช็คสูตรนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง Dberich2563 ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ